เพื่อจะได้ไม่พลาดเรื่องราวของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอย่าลืมกดติดตามพวกเราไว้ด้วยนะครับ สวัสดีแฟนบอลกองทัพปีศาจแดงทุกท่านนะครับในข่าวรอบค่ำประจำวันที่ สาม กันยายน วันนี้เรามาเริ่มกันที่เรื่องสถานการณ์ที่น่าเป็นห่วงของเอริค เทนฮากกับการรักษาเก้าอี้กุนซือแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่เริ่มร้อนขึ้นเรื่อยๆเลยครับด้วยผลงานช่วงออกสตาร์ทสามเกมแรกที่ไม่สู้ดีนักโดยจากรายงานล่าสุดของทาง Manchester Evening News สื่อท้องถิ่นนะครับได้ออกมาเผยว่าเอริค เทนฮากกำลังอยู่ในสถานการณ์ที่สุ่มเสี่ยงมากขึ้นและกำลังกลายเป็นตัวเต็งลำดับต้นๆที่จะถูกปล่อยออกจากทีมหากว่าสถานการณ์ของทีมน่ะไม่ดีขึ้นครับและบางทีโอกาสของเขานั้นอาจจะไม่ถึงช่วงคริสต์มาสด้วยซ้ำที่จะเข้าสู่ช่วงฮาฤโหด Boxing Day นอกจากนี้ครับกับเรื่องของเอริค เทนฮากก็ยังมีรายงานจากอีกสื่อของอังกฤษอย่าง Daily Mail ครับได้ออกมารายงานเพิ่มเติมว่าอนาคตของเอริค เทนฮากตอนนี้เป็นสิ่งที่คาดเดาได้ยากเหลือเกินเพราะหากว่าพลาดท่าแพ้กับเซาท์แฮมป์ตันในเกมลีกนัดต่อไปหลังพักเบรกทีมชาติอาจจะไม่เด้งจากตำแหน่งกุนซือของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้ทันทีเช่นกันครับดังนั้นกับช่วงหลังพักเบรกทีมชาติกับโปรแกรมที่อัดแน่นมากถึงห้าเกมเดี๋ยวเป็นเกมลีกสามเกมคาราบาวคัพหนึ่งเกมแล้วก็เกมยุโรปอีกหนึ่งเกมก็น่าจะเป็นตัวตัดสินอนาคตของเขาได้เลยแหละครับมากันที่เรื่องราวของบทสัมภาษณ์ของสองหัวเรือใหญ่ทีมงานหลังบ้านทั้งแดนแอชเวิร์ธผู้ในการกีฬาของสโมสรและก็โอมาเบราดา ซี อี โอ คนใหม่ของสโมสรที่การให้สัมภาษณ์เชิงว่ายังคงหนุนหลังเอริค เทนฮากอย่างเต็มที่กับอีกช่วงแปดสัปดาห์หลังจากนี้ล่าสุดนะครับก็มีการยืนยันแล้วว่าบทสัมภาษณ์ของทั้งสองตัวตึงทีมงานหลังบ้านของเรานั้นเป็นการให้สัมภาษณ์ก่อนเกมแดงเดือดจะเริ่มแข่งดังนั้นก็ไม่รู้เช่นกันนะครับว่าหลังจบเกมด้วยการปราชัยต่อลิเวอร์พูลสามต่อศูนย์ทั้งสองรายจะคิดยังไงต่อบ้างนะครับ ต่อเนื่องกันเรื่องบทสัมภาษณ์ของโอมาเบราดา ซี อี โอ คนใหม่ของสโมสรนะครับที่ได้ออกมาพูดถึงการสร้างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยุคใหม่ให้กลับมามีลุ้นคว้าถ้วยแชมป์อีกครั้งซึ่งตัวของเบราดาก็ยอมรับว่ามันไม่ใช่งานง่ายเพราะว่าต้องมีการแก้ไขกันในหลายๆด้านรวมถึงปัญหาอีกมากมายภายในสโมสรที่ต้องค่อยๆจัดการไปทีละอย่างครับรวมถึงความตั้งใจของอีนีออสที่นำโดยเซอร์จิมแรดคลิฟคือต้องการจะสร้างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดให้กลายเป็นทีมลุ้นแชมป์ในระยะยาวไม่ใช่แค่ชั่วพริบตาแล้วก็หายไปจากระบบการลุ้นแชมป์นั่นเองครับด้วยโอมาเบราดาก็ได้ให้สัมภาษณ์กับเรื่องราวดังกล่าวว่า ผมคิดว่าใครก็ตามที่ทำงานในวงการฟุตบอลมาอย่างยาวนานจะตอบคุณว่าถ้าเป็นไปไม่ได้เลยที่จะกำหนดระยะเวลาแล้วตอบคำถามคุณได้ว่ามันต้องใช้เวลาเท่าไหร่ที่ทีมของเราจะกลับมาประสบความสำเร็จ เมื่อคุณมองไปยังทีมที่ประสบความสำเร็จมาอย่างต่อเนื่องเป็นระยะเวลาหลายปีนั่นเป็นเพราะว่าพวกเขามีโค้ชที่เหมาะสำหรับทีมและพวกเขาก็เซ็นสัญญากับนักเตะที่ตรงกับคุณสมบัติที่ทีมต้องการด้วยพวกเขามีโครงสร้างการทำงานที่เอื้อต่อการสนับสนุนการทำงานของโค้ชและก็นักเตะสิ่งที่สำคัญที่สุดของแผนงานของเราก็คือความยั่งยืนของสโมสรทั้งทางด้านฟุตบอลและก็การเงินที่แข็งแกร่งด้วยเราไม่ต้องการเพียงแค่การคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกแล้วเราก็พอใจได้เราน่ะต้องการคว้าทั้งแชมป์แชมเปี้ยนส์ลีกแชมป์พรีเมียร์ลีกและก็ฟุตบอลถ้วยรายการอื่นในประเทศในทุกปี เราต้องการสร้างทีมที่มีรากฐานที่แข็งแกร่งเพื่อไม่ให้เราต้องมาคิดเริ่มต้นใหม่กันในทุกๆปีซึ่งมันจะเสียเวลาเปล่าๆเราไปต่อกันที่บทสัมภาษณ์ของแดนแอชเวิร์ธผู้ในการกีฬาของสโมสรนะครับที่ได้ออกมาพูดถึงเคสการปล่อยตัวเจดอนซันโชออกจากทีมให้กับเชลซีในช่วงท้ายตลาดนักเตะรอบที่ผ่านมารวมถึงการปล่อยนักเตะในทีมคนอื่นๆอย่างเช่นสกอตต์แม็กโทมิเน่ให้กับนาโปลีและก็อารอนวานบิซาก้าให้กับทางเวสต์แฮมยูไนเต็ดโดยเฉพาะกับในดีลของเจดอนซันโชครับที่แดนแอชเวิร์ธได้ปฏิเสธข้อกล่าวอ้างที่ว่าเจดอนซันโชถูกบีบให้ออกจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเพราะเรื่องทะเลาะกับเอริคเทนฮากหลังถูกสื่อยิงคำถามใส่ว่าได้เรื่องความขัดแย้งในซีซั่นก่อนเป็นเหตุให้กับตัวนักเตะนั้นต้องออกจากสโมสรใช่หรือไม่ครับดีแดนแอชเวิร์ธนะครับก็ได้ตอบคำถามสื่อกับเรื่องราวดังกล่าวว่า สำหรับเจดอนซันโชเขาอยากจะออกไปหาความท้าทายใหม่ๆที่เชลซีเหมือนอย่างที่สกอตต์แม็กโทมิเน่อยากหาความท้าทายที่นาโปลีและก็เหมือนอย่างที่อารอนวานบิซาก้าต้องการไปยังเวสต์แฮมยูไนเต็ดเราไม่ได้อยู่ในตำแหน่งที่จะต้องไล่นักเตะออกจากสโมสรอยู่แล้วไม่ว่าจะเป็นเจดอนสกอตต์แม็กโทมิเน่หรือว่าอารอนวานบิซาก้าหากว่ามีความต้องการที่จะย้ายทีมและไปยังสโมสรใหม่และนั่นจะเหมาะกับพวกเขาหรือว่าเหมาะกับเราหรือไม่นั้นคุณก็ต้องพิจารณากับเรื่องเหล่านี้ให้ดี โดยเฉพาะกับเรื่องของเจดอนซันโชนั้นเราเองก็รู้สึกว่าเรามีนักเตะในตำแหน่งนั้นมากพอที่จะทำได้เรามีปีกที่เก่งมากถึงสี่คนเจดอนเป็นคนที่ห้าซึ่งนั่นก็ทำให้เราตัดสินใจได้ว่าหากมันดีสำหรับเขาและก็ดีสำหรับเรามันก็จะเป็นสิ่งที่เราจะยินดีที่จะพิจารณามันไม่ได้มีอะไรสมบูรณ์แบบไปหมดหรอกผมเข้ามายังสโมสรและก็ปล่อยนักเตะออกไปถึง ยี่สิบห้า คนแล้วเพื่อปรับปรุงโครงสร้างใหม่ทุกอย่างมันต้องใช้เวลาในการปรับปรุงทีมและสำหรับซีซั่นนี้ผมก็คิดว่าเอริค เทนฮากมีนักเตะเพียงพอแล้วหากว่าพวกเขากลับมาฟิตสมบูรณ์และก็พร้อมจะลงสนามช่วยทีมเรามาต่อกันที่บทสัมภาษณ์ของนิกกี้บัตอดีตแดนกลางของทีมที่ได้ออกมาพูดถึงผลงานของคาเซมิโร่ในเกมแดงเดือดกับลิเวอร์พูลที่ผ่านมาจนเป็นกระแสว่อนโลกโซเชียลซึ่งทางนิกกี้บัตนะครับก็บอกว่าจริงๆแล้วคาเซมิโร่เนี่ยไม่ได้เป็นนักเตะที่แย่ลงไปหรอกเพียงแต่ด้วยเรื่องอายุของเขาและก็เรื่องความเร็วอาจจะไม่ดีพอจะเล่นเกมใหญ่แล้วซึ่งนั่นอาจจะเป็นปัญหาที่เขากำลังพบเจออยู่ในตอนนี้นั่นเองครับโดยนิกกี้บัตนะครับได้พูดถึงคาเซมิโร่ว่า มันเป็นเรื่องยากนะที่เราจะวิจารณ์นักเตะอย่างคาเซมิโร่จากสิ่งที่เขาทำเอาไว้ในอาชีพการค้าแข้งของเขา เขาเป็นผู้ชนะมาอย่างต่อเนื่อง เขาเป็นนักเตะที่น่าเหลือเชื่อมากๆ เขาคว้าแชมป์มาครบทุกรายการแล้ว แต่แน่นอนว่าสายตาไม่ได้โกหกคุณหรอกจากเกมที่ผ่านมา ในที่สุดคนเราเมื่ออายุมากขึ้นแข้งขาก็จะอ่อนล้า คุณจะเข้าหาบอลไม่ทัน ผมคิดว่ามันจะเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นกับคาเซมิโร่อยู่ในตอนนี้นี่แหละ อายุของเขาเพิ่มขึ้นทุกวันนั่นแหละประเด็นเลยล่ะแต่ผมก็คิดว่าเขายังคงเป็นนักเตะที่ดีอย่างแน่นอนนะ และก็ยังมีพื้นที่ในทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดให้สำหรับเขาด้วย เขาสามารถใช้ประสบการณ์ประคับประคองทีมได้ด้วยสถานการณ์ที่นำหน้า หนึ่งต่อศูนย์ แต่เมื่อเขาได้เล่นตัวจริงในเกมกับลิเวอร์พูล แมนเชสเตอร์ซิตี้ เชลซี หรือว่าจะเป็นอาร์เซนอล เขาจะทำอะไรไม่ค่อยได้ และยิ่งด้วยสถานการณ์ของทีมในเวลานี้มันก็เป็นเรื่องยากที่เราจะฝากความหวังไว้ที่เขา เพราะอะไรหลายๆอย่างมันไม่ลงตัวเอาซะเลย เรามาปิดท้ายกันที่แกรมซูเนสกับความเห็นของเขาล่าสุดนะครับที่มีต่อคอบบี้เมนูกองกลางดาวรุ่งของทัพผีแดงเรา ซึ่งทางซูเนสครับก็มองว่าคอบบี้เมนูถึงจะมีฝีเท้าดีก็จริงในการเป็นยอดนักเตะ แต่ทว่าก็เหมือนจะขาดอะไรไปบางอย่างครับณเวลานี้และมันก็ยังไม่ดีพอกับการจะก้าวขึ้นมาเป็นกำลังหลักในแดนกลางของสโมสร หลัง สาม เกมแรกเปิดซีซั่นแทบจะไม่ได้มีอะไรให้พูดถึงเลย ด้วยแกรมซูเนสนะครับก็ได้แสดงความเห็นผ่านทาง Talk Sport ถึงคอบบี้เมนูว่าที่ผมต้องพูดเรื่องนี้ไม่ใช่ว่าเพราะผมใจร้ายนะคอบบี้เมนูอาจจะเป็นนักเตะที่ดีก็จริง แต่นี่คือแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและผมไม่ได้ต้องการจะวิจารณ์แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะ แต่มันก็ไม่เคยแตกต่างไปจากเดิมเลยกับผลงานของพวกเขานะเมื่อใครสักคนก้าวเข้ามาที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในสมัยของผมนั้น พวกเขาก็คือ New จอร์จเบสหรือไม่ก็ New บ๊อบบี้ชาลตันหรือไม่ก็จะเป็น New เดนิสลอมันคือ เอฟ ซี Hollywood อย่างแท้จริง มีหลายคนเรียกบาเยิร์นมิวนิกในเยอรมันว่าเป็น เอฟ ซี Hollywood แต่ทว่าสำหรับที่นี่แล้วมันคือแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดถ้ามีนักเตะสักคนแสดงอะไรออกมา พวกเขาก็จะถูกจัดขึ้นไปอยู่ในกลุ่มซูเปอร์สตาร์ในทันที ก่อนที่พวกเขาจะเป็นนักเตะที่ดีเสียอีก ซึ่งตอนนี้คอบบี้เมนูกำลังจะกลายเป็นนักเตะคนนั้นแต่สำหรับผมนั้นคิดว่าเขาควรจะเป็นนักเตะสำรองที่ดีให้กับทีมเสียก่อน ไม่ใช่เข้ามาแล้วก็ถูกตั้งความคาดหวัง และต้องการให้เขานั้นมีผลงานที่ดีที่สุดกับทีมในทุกสัปดาห์ อย่าลืมนะว่าเขาเพิ่งจะ สิบแปด เอง และนี่ก็เป็นทั้งหมดทั้งมวลของข่าวสารที่น่าสนใจของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในรอบค่ำประจำวันที่ สาม กันยายนนี้ ยังไงก็ฝากกดไลค์และก็กดติดตามกันด้วยนะครับ